นะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการนะครับเหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวกนะครับ หรือเขาเรียกว่าทรวงอกนะครับนะมาดูตรงนี้นะครับ สองร่องนี้นะครับ สองร่องนี้นะครับเนาะ เนี่ยสองร่องเนี้ยลูดลงนะครับเนาะ เขาจะอยู่สองร่องกลางนะครับ สองร่องนี้ลูดขึ้นก็คือสองร่องร่องนี้จะเป็น อวัยวะทรงตัวของหูชั้นในร่องนี้จะเป็น อวัยวะทรงตัวของหูชั้นในนะครับร่องนี้จะเป็นหลอดลมกล่องเสียง นะครับ สองร่องนี้ให้ลูดขึ้น นะฮะทีนี้เราจะมา มุ่งประเด็นมาที่ระบบการหายใจนะครับเนาะ นี่ฮะ <coughs> สองร่องนี้นะครับจำไว้นะครับนี่เนาะให้เราลูดลงมาให้เราลูดลงมาถึงประมาณนี้นะครับเนาะ เห็นนะครับ ลูดทีละร่องก็ได้ น้ำหนักจะได้ดีนะครับเห็นไหมครับ นะเนี่ย ใครท่านใดนะครับที่เหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวกนะครับ หรือมี อาการเกี่ยวกับหัวใจนะครับเนาะพวกนี้มันจะร่วมด้วยพวกนี้ที่มันมีอาการหรือสะสมมาเนี่ยเพราะว่าการพักผ่อนเราไม่ได้เนาะบางทีนอนดึกบ้าง ไม่ดึกบ้างคือนอนเอาง่ายพูดง่ายก็คือนอนไม่เป็นเวลานั่นเองครับเนาะมันก็จะทำให้ระบบเนี่ยการหายใจเราก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ บางทีเราอาจจะอยู่ในที่ฝุ่นเยอะๆนะหรือบางท่านก็จะสูบบุหรี่พวกนี้ มันก็จะเกี่ยวกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นท่านใดมีอาการพวกนี้นะฮะหรือเกี่ยวกับระบบหายใจไม่ค่อยดีพวกนี้เนาะ ให้เราลูดตรงนี้เลยนะครับเนาะระหว่างที่เราลูดไปนะครับเนี่ย สองร่องนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มีอะไรนะครับนะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะไม่เป็นเม็ดมันจะไม่เป็นก้อนเป็นไตเลย มันจะเรียบเลยนะครับแล้วมันจะไม่เจ็บ นะฮะวิธีสังเกตนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดลูดไปปุ๊บนะฮะมันจะเป็นเม็ดดังควักควักควักเลยนะหรือเป็นคลื่นปลืดปลืดเลย แสดงว่าคนนั้นมีการสะสมมาหลายปีนะครับเนาะเกี่ยวกับทรวงอกนะครับ ลูดเลยครับ บางท่านนี่หายใจติดติดขัดขัดพวกนี้นะฮะเนาะแล้วก็เหนื่อยง่ายพวกนี้หายใจไม่สะดวกพวกนี้ หรือเกี่ยวกับ ทรวงอกเรานะครับเนาะ นะฮะให้เรากระตุ้นเลยนะครับนะฮะ แต่นะครับท่านใดที่เกี่ยวกับมะเร็งนะครับเนาะมะเร็งทรวงอกมะเร็งเต้านมแนะนำคือ พยายามอย่านวดจะดีนะครับเนาะนะฮะ เพื่อพวกนี้มันจะถ้าเข้าน้ำเหลืองมันจะไวนะครับพวกนี้มันจะมีต่อมน้ำเหลืองด้วย นะครับ <coughs> นะกดไปครับนี่เห็นไหมครับ เราลูดไปนะฮะลูดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะฮะ ลูดบ่อยๆนะครับเนาะไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้ให้ทั้งวันให้ลูดแต่อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะเราจะทำนึกก่อนนอนก็ได้หรือตื่นนอนก็ได้ให้เลือกเอาเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับเนาะวิธีการลูดก็คือเราลูดไปครับ ลูดไปเอาง่ายๆเอาสักนาทีหนึ่งก็ได้นะ ประมาณนี้นาทีนึงก็เยอะแล้วนะฮะ แต่อันนี้พูดเผื่อไว้สำหรับท่านที่นวดไม่เป็นนะครับเนาะ นวดหลายๆครั้งเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ได้ผลเองนะครับแต่ถ้าท่านส่วนใดที่ท่านนวดเป็นนะครับเนาะ ก็นวดสัก เรียกว่าสัก 4-5 ครั้ง 6 ครั้งก็พอแล้วนะฮะเนาะ หมายถึงลูดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยสัก 4-5 รอบประมาณนี้นะฮะเนาะโดยเฉพาะ2ร่องนี้นะครับเนาะ หรือท่านใดลูดไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลไหมก็เอา1 นาทีนะ หลังนวดเสร็จนะครับอย่าเพิ่งไปทานน้ำเย็นอย่าเพิ่งไปล้างมือล้างเท้านะครับเนาะนะสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็อย่าเอาของร้อนนวด เนาะให้เราใช้ครีมทาผิวเราก็ได้ นะฮะมันจะดีนะครับเนาะนะมันจะไม่ลื่นเกินไปถ้าลื่นเกินไปมันก็จะไม่เข้าจุดนี่ให้เราลูดบ่อยๆครับลูดทุกวันทุกวันเนาะแล้วถ้าลูดไปลูดไปปุ๊บเม็ดพวกนี้มันจะคลายหรือมันจะสลายออกไปปุ๊บเนี่ย ทีนี้ระบบการหายใจนะสังเกตเลยฮะท่านใดเหนื่อยง่ายๆนี่ ลูดติดต่อสัก 4-5 วันนะอาการของท่านจะดีขึ้นเลย นะฮะท่านยังไม่ต้องเชื่อลองดูครับลองดูแล้วท่านจะเห็นผลด้วยของท่านเอง นะครับเนาะนะฮะนี่ฮะ นะฮะท่านใดนะครับนะที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับอยากให้กำลังใจหมออารีนะครับเนาะหรือว่าหมออารีเนี่ยจะได้ คิดหรือ หาจุดต่างๆมาลงให้ได้ชมกันเยอะๆนะครับเนาะแล้วก็เพื่อให้คนที่เขาเรียกว่า มีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับได้เห็น พอเขาได้เห็นแล้วเขาเอาไปทำเขาดีนะฮะเขาดีขึ้นนะฮะ เขาดีขึ้นเราก็ได้บุญนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเป็นการสร้างบุญโดยแบบง่ายๆนะครับเนาะนะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะนะครับโอเคนะครับผม